สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอจัดเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าหน่อยนะคะ ถามจริงเถอะ นะ พวกมึงอะ ที่นั่งเห่าเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋ากันเนี่ย นะ ไอ้กลุ่มวิชาชีพเนี่ย ที่มึงมานั่งด่าเขาเนี่ยถามหน่อย มีความสุขมากเลยเหรอ เขาจะใช้กระเป๋าอะไร เขาจะขาย เขาจะอะไร มันไปเสือกอะไรกับเขา แล้วก็บอกเขาไม่ตรงปก ใช่ไหม ไอ้แสมอะไรนะ มึงชื่อแสมอะไร ไอ้ควาย ฮะ แล้วก็อะไรนะ มิสเตอร์ส้นตีน แหมกลุ่มมึงทั้งกลุ่มเลยนะ นะ พยายามที่จะหาคอนเทนต์ และบอกว่าออกมาสั่งสอนคนโน้นออกมาสั่งสอนคนนี้ ก่อนจะสั่งสอนคนอื่นเขานะ กูจะบอกให้นะ ไอ้มิสเตอร์ส้นตีน มึงสั่งสอนพวกของมึงแล้วก็ตัวมึงด้วย อีลาตายด้วย พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ กูถามหน่อยสิ นะ ก็เสือกเรื่องของเขาไง พอบอกว่าพวกกูพูดจาไม่เพราะ นู่นนี่นั่น ก็เพราะพวกมึงเป็นอย่างนี้ไง เขาเอากระเป๋ามาขาย เพื่อที่จะช่วยเหลือลุง เขาช่วยกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงก็คือเขาช่วยเหลือ แล้วมึงจะไปเสือกอะไรกับเขา แล้วก็ไปโทษกระเป๋าเขาปลอมอีก ทั้งๆที่เขาเอากระเป๋ามาโชว์ มึงก็ไปซื้อสิ ถ้ามึงอยากจะรู้ความจริงอ่ะ มึงไปซื้อคนละใบสองใบนะ มึงโอนเงินไปเลย ถ้ามึงแน่จริงอ่ะ โอนเงินไปซื้อ แล้วก็เอาไปตรวจด้วย แล้วก็ไปแจ้งความด้วย คนอย่างพวกมึงมันก็แค่หมา พยายามที่จะจับกัดเขาอยู่นี่แหละ เรื่องก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง กูถามพวกมึงมีปัญญาไหม บอกว่าบัตรหมดอายุอีก อีพวกเหี้ย บัตรที่เขาออกมาโชว์ ก็บอกว่าบัตรหมดอายุอีก บัตรที่มีวงเงิน คืออะไรก็ได้ กูดูถูกเขาหมดแหละ แต่ไม่ไปดูสภาพหนังหน้าของพวกมึง ดูถูกเขาหมด หาเรื่องเขาทุกอย่าง ที่กูออกมาพูดนี่นะ เขาก็คือบอส พวกกู กูก็เลยออกมาพูด กูไม่ได้เสือก แต่พวกมึงมันเหี้ยเกินไป เข้าใจปะ ไม่ว่าเขาจะขายกระเป๋า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย คือเอาง่ายๆ พวกมึงอ่ะ สอดรู้สอดเห็นก็ไปหมด เสือกเรื่องของเขาทุกเรื่อง นะ เขาเอากระเป๋ามาขายก็ว่ากระเป๋าปลอม กูถามหน่อยเถอะ แล้วมึงก็เอาคุณยูไปเหยียบย่ำ ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่เคยยุ่งอะไรกับพวกมึงเลย เขาจะหุ่นเขาจะอ้วนยังไง มึงตำหนิเขาหมด แต่มึงหันไปดูพวกของมึงไหม แต่ละตัวเนี่ยมีแต่ขี้เหร่ทั้งนั้น ไอ้เหี้ยหน้าตามันวัดกันไม่ได้หรอก มันวัดที่จิตใจที่สันดาน เข้าใจหรือเปล่า เอาทุกเรื่อง เหยียบเขาทุกเรื่อง พวกมึงอ่ะ โอ้โห เอากระเป๋าเขามาเหยียบย่ำพอเขาเอากระเป๋าบอกไม่ตรงกับของเก่า ไม่ตรงกับอันเดิมมันจะตรงได้ยังไงอ่ะเพราะอันนั้นมันขายไปแล้วอ่ะ ฮะ กูถามหน่อย อันนี้ของใหม่ มึงก็มาซื้อสิพวกมึงอ่ะ มีมีมีเงินไหมอ่ะ ถ้ามีเงินก็มาซื้อ ซื้อแล้วก็ไปตรวจ นะ โอ้โห พวกมึงนี่หาแดกกับคอนเทนต์กระเป๋าจริงๆเลย ถามจริงเถอะ ไม่มีปัญญาแล้วใช่ไหม ไม่มีปัญญาหาแดกเรื่องอื่นแล้ว ก็คือเอาเรื่องกระเป๋า เอาเรื่องดูถูกเหยียดหยามคุณยู บอสนาทีเอามาเหยียบย่ำ พวกมึงนี่สารเลวจริงๆเลย แหมแล้วมาว่ากูว่าอย่างนั้นว่ากูอีปอบแปดทำไมมึงจะตับกูถ่วงเหรอ นะอีเมสถุนอีกตัวหนึ่งนะมึงนะตัวดีสันดาน โอ้โห จริงๆนะคะ เอฟ ซี สารเลวออกมานั่งทำเป็นพูดหล่อโอ้โหหล่อมากเท่มาก เฮี้ย ก็ออกมานั่งตำหนิชาวบ้านเขา สอนเฮี้ยอะไรแบบนี้ สอนน่ะสอนคนอื่นก็สอนตัวเองก่อนมิสเตอร์ตีนพวกมึงอ่ะมาดูถูกเหยียดหยามเรื่องกระเป๋าเขา เออ โอ้โห พอกันอีลาตายอีกตัวหนึ่ง มึงมีปัญญาซื้อเหมือนเขาหรือเปล่ากูถามพวกมึงเนี่ย มีปัญญาหรือเปล่า ออกมาเหยียบย่ำเขาเนี่ย โอ้โหหาเรื่องทุกคน ทั้งๆที่เขาไม่ไปเหยียบหัวพ่อหัวแม่มึงเลย นะ บอสนาทีกับเมียเขาก็ไม่ได้ไปเหยียบหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึง ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา เขาขายเนี่ย นะเขาก็คิดให้กับลุงพลเขาจะให้เท่าไหร่แล้วไปหนักหัวมึงไหม ไปหนักหัวพวกมึงไหมกูถามหน่อยแล้วกระเป๋าที่เขามาขายเนี่ย ก็มาบอกกระเป๋าเขาปลอม พอเข้ามาโชว์ ก็บอกว่าไม่ตรงกับปกพวกมึงจะเอาไงอีพวกชั่ว กูถามพวกมึงเนี่ย โอ้โหเลวจริงๆนะพวกมึงเนี่ย นะ พอเขาเอาบัตรมาโชว์ก็ว่าบัตรเขาหมดอายุ สารเลวจริงๆหมดคำพูดนะพวกมึงเนี่ย แม้เกาะเขาทำคอนเทนต์หาแดก ไม่มีปัญญาทำเรื่องอื่นแหละเกาะอยู่นี่แหละ อีเหี้ยเกาะกระเป๋าอยู่นี่แหละสันดานหมา มันเกินไปแล้ว คุณยูเขาไม่ได้ไปตอบโต้ใครเลย พวกมึงก็ออกมาเหยียบย่ำเขาอีสันดานหมา แม่งทั้งกลุ่มมึงนั่นแหละ แม่นั่งไลฟ์นี่นั่งตำหนินั่งว่าเขานั่งดูถูกเขาเสร็จแล้วมาดูถูกอีแปดสาวอีกต่างหาก เหี้ยจริงๆเลยนะพวกมึงเนี่ยสันดานเลว มึงอย่าบอกว่าพวกมึงมาสอนสันดานสอนตัวพวกมึงก่อน นะมึงแค่มึงทำตัวแบบไม่ต้องไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเขาเนี่ยมึงไม่ต้องไปดูถูกว่าเออ กระเป๋าเขาปลอมกระเป๋าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ดูถูกเหยียดหยามเขาเนี่ย นั่นแหละกูถือถือว่ามึงสอนไอสัตว์ไอ้นี่แม่งมานั่งดูถูกเหยียดหยามคุณอยู่มานั่งดูถูกเหยียดหยามกระเป๋า สอนตัวเองก่อนไหมอะก่อนที่จะมาสอนคนอื่นเขาอะ สันดาน แม้หาว่าที่บอสนาทีเอามาโชว์ไม่ตรงกับปกไม่ตรงกับที่ขายไปก็มันขายไปหมดไปแล้วอะมันจะมาเอาตรงได้ไงอะ พวกเหี้ย โอ้โหถ้ามึงอยากรู้เนี่ย มึงก็ไปที่บ้านเขาเลยสิ ไปขอเขาดูเลย โอ้โห พวกมึงนี่มันมันแบบ หาที่เปรียบเปยไม่ได้จริงๆนะ ไปวุ่นวายกับครอบครัวเขา ไปยุ่งกับเขา ทำเหี้ยอะไรก็มานั่งขัดขวาง มึงเป็นพวกเห็บหมาหรือไงพวกมึงอะ มายุ่งแต่ของคนอื่นเขามายุ่งกับคนอื่นเขาเนี่ย เออ บอสนาทีกับเมียเขาเนี่ยจะขายช่วยลุง แล้วมันไปหนักหัวอะไรพวกมึง เออเขาซื้อกระเป๋ามาแพง เขาขายได้เท่าไหร่เขาแบ่งให้ลุงเท่าไหร่ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไหม พวกมึงไม่ต้องเสือก ว่าจะให้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมึงเสือกอะไรด้วย ถามแค่นี้แหละ สารเลวเสือกไปยุ่งกับเขา เสือกอีกนะกูจะด่ามึงอีกเพราะว่ากูชอบเสือกอยู่แล้ว นะ เออพวกมึงนี่เลวจริงๆเลย ยุ่งแต่เรื่องกระเป๋าเขาอยู่นี่แหละ นะ มึงไปซื้อเลยนะพรุ่งนี้น่ะ ไปโทรไปขอเขาซื้อเลยแล้วก็เอาไปตรวจสอบด้วย นะ มันนั่ง บัตรเขามาโชว์ให้ดูก็ว่าบัตร หมดอายุอายุโอ้โหสารเลวพวกมึงเนี่ย หมดคำพูดจริงๆไง